ตาสองชั้นไม่ชัดเจน คือดุมาก รู้สึกดีมากเลยค่ะหลังทำ ตาดูหวานขึ้น ดูกลมโตขึ้น ทำตาสองชั้นสวยมากเลยค่ะ ชอบ สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ วันนี้มาอัปเดตทำตาสองชั้นค่ะ 3 เดือนค่ะ ตอนแรกที่เป็นปัญหานะคะ ตาสองชั้นไม่ชัดเจน แล้วก็เวลาแต่งตามันจะทำให้ดูไม่สวยเลยอะค่ะ แล้วก็มองไม่ออก แล้วก็ปกติจะเป็นคนที่ตาดุอยู่แล้ว แล้วยิ่งตาสองชั้นไม่ชัดคือดุมาก ก็เลยตัดสินใจมาทำตาสองชั้นดีกว่า จะทำให้ความดุมันดูซอฟต์ลง รู้จักโรงพยาบาลเอเชียได้อย่างไร รู้จักจากเพจหน้า Facebook ค่ะ แล้วก็ดูรีวิวค่ะ จึงตัดสินใจมาทำที่โรงพยาบาลเอเชีย คุณหมอก็แนะนำดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไขมันที่ตาเยอะ ก็เลยต้องเย็บสูงนิดนึง ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นการผ่าตัดศัลยกรรมครั้งแรกค่ะ ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะหลังทำ ตาดูหวานขึ้น ดูกลมโตขึ้น แล้วก็มีคนทักนะคะว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา ตาสวยจัง ตาดูโตมาก ตาดูไม่ค่อยดุ ถ้าใครสนใจศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือว่าด้านอื่นนะคะ แนะนำให้มาที่โรงพยาบาลเอเชียเลยค่ะ ให้บริการดีนะคะ ให้ความใส่ใจ เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะออกมาไม่สวย นี่ค่ะ ตัวอย่างอยู่นี่ค่ะ ทำตาสองชั้นสวยมากเลยค่ะ ชอบ สวย ปลอดภัย มั่นใจ โรงพยาบาลเอเชียค่ะ บายค่ะ